ปีนี้ทองไทยขึ้นแล้วเท่าไหร่ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองคำแท่งเปิดขายบาทละ สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองคำแท่งทะลุ สามหมื่นสี่พัน เดือนกุมภาพันธ์ทำสูงสุดที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ ปิดเดือนกุมภาพันธ์ที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อย แล้วทองไทยทะลุ สามหมื่นห้าพัน เมื่อไร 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 วันที่ สอง มีนาคมเปิดมาที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อย และก้าวผ่าน สามหมื่นหกพัน เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม แต่แค่ สามหมื่นหกพัน คงไม่พอ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทองไทยขึ้นยานต่อ ทะยานเหนือ สามหมื่นเจ็ดพัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เรียกได้ว่า ช็อกทั่วทุกพื้นที่ เพราะทองเปิดแรงสุดแห่งปีบวก เจ็ดร้อย บาท บวก เจ็ดร้อย บาท ทำให้ทองคำแท่งเปิดทุบสถิติประวัติศาสตร์ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองคำแท่งทุบสถิติใหม่อีกครั้ง เข้าใกล้ สามหมื่นแปดพัน ทำสูงสุดที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ คุณคิดว่าทองไทยจะทะลุ สามหมื่นแปดพัน ในเดือนมีนานี้ได้หรือไม่ แต่เห็นแล้วใช่ไหม มีทองมันดียังไง จากต้นปี สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ วันนี้ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ คิดเป็นกำไร บาทละ สี่พันสามร้อย แล้วถ้าซื้อไว้ก่อน สามหมื่น คงต้องให้ตำแหน่งทรงซ้อ มีทองวันนี้มีส่วนลดพิเศษ แค่มาที่สุวรรณพัฒนา ห้า สาขา ต้องมานะ